สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและของเล่นใหม่ล่าสุดที่ผมนำมารีวิวให้เพื่อนดูในวันนี้นะครับก็คือลูกบอลฝึกสมาธิแปดสิบด่านครับว้าวใช่ครับฟังไม่ผิดครับแปดสิบด่านครับว้าว
ห้าห้าห้า Infinity
อันดับแรกครับต้องบอกเลยว่าของเล่นชิ้นนี้ผิดคาดผมนิดนึงนะครับเพื่อนๆดูขนาดของมันสิครับผมเทียบกับหัวของผมให้ดูเอาไว้แบบขนาดคู่กันนะนี่ ขนาดประมาณหัวผมได้ครับคือตอนแรกผมดูรูปในแอปช้อปปิ้งนั้นนึกว่าแบบเป็นลูกบอลถือประมาณมือเดียวอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันใหญ่ขนาดนี้คงไม่ใช่แล้วคงต้องถือแบบอย่างนี้แล้วอ่ะมันใหญ่มากเฮ้ย happy ครับเพราะราคามันดีมากไม่ได้แพงมากด้วยครับผมซื้อมาในราคานี่ครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับเพราะที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับมันมีทั้งหมดแปดสิบด่านใช่ไหมแสดงว่าด่านละสองบาทเท่านั้นอ่ะฮะ อย่างนี้ผมขอแค่สี่สิบด่านได้ไหมจะได้แค่แปดสิบบาทพอ <laughs> หนึ่งร้อยหกสิบ เราเลยครับเขาขายราคานี้นะครับและเจ้าของสิ่งนี้มันคืออะไรครับเพื่อนๆเคยเล่นเกมสมัยก่อนไหมครับเกมที่มันเป็นลูกบอลเหล็กอะแล้วแบบเป็นแท่งเล็กๆให้เราพยายามกลิ้งพยายามโยกให้ลูกบอลไปลงหลุมอะไรอย่างนั้นนะนึกออกไหมแบบนั้นแหละครับแต่เป็นแบบพัฒนามากขึ้นครับเป็นลูกที่ใหญ่ขึ้นมีด่านที่เยอะขึ้นยากขึ้นครับซึ่งแบบน่าสนใจมากคล้ายๆกับการเอาของเล่นโบราณของเล่นในอดีตมาต่อยอดนั่นเองครับยังง่ายๆเดี๋ยวฟังเสียงนี่ฟังเสียงนี่ อันไหนละ เห็นไหม เสียงลูกบอลกำลังกลิ้งอยู่เลยครับโอ้ จริงๆอ่ะดูจากรูปหน้าปกอ่ะมันก็น่าซื้อแล้วครับมันดูแบบยุ่งเหยิงยุ่งยากไปหมดเลยครับอย่างที่บอกครับแปดสิบด่านเนี่ยแล้วด้วยความที่มันเป็นทรงกลมผมเชื่อเหลือเกินนะอันนี้ก็ยังไม่เห็นของนะแต่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่ามันจะสามารถแบบพลิกโค้งหมุนได้แบบสามร้อยหกสิบองศาผมว่าเราเล่นกันปวดหัวหัวระเบิดแน่เลยครับแปดสิบด่านซึ่งผมยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าแปดสิบด่านที่ว่าเนี่ยมันคือยังไงมันแปดสิบอะไรยังไงครับเดี๋ยวเราเข้ามาแกะดูของพร้อมกันเลยละกันนะครับก็ไปสิเขาแกะเลยใช่ไหมเออมาเรามาดูรอบๆกล่องแล้วก็แกะของดูกันเลยดีกว่าครับมา ของเล่นมาอีกแล้วของเล่นมาอีกแล้วอ่ามาครับอันดับแรกเราดูที่หน้ากล่องกันเลยนะครับ Maze Ball Space Number ครับก็เป็นลูกบอลก็จับแบบโยกๆอย่างที่ผมบอกไปนะครับฝึกอะไรบ้างครับที่ฝึกลูกตาครับตาจะได้แข็งแรงอุ้ยไม่ใช่ครับหมายความว่าช่างสังเกตครับฝึกการช่างสังเกตฝึกเรียกว่าอะไรอ่ะมุมมองที่เป็นรอบด้านมุมมองที่เป็นสามมิติประมาณนั้นอันนี้ผมอธิบายตามความเข้าใจรูปของผมนะครับฝึกความเป็นช่างไฟครับมีหลอดไฟขึ้นในหัวครับทุยไม่ใช่ครับฝึกความคิดสร้างสรรค์ครับเราต้องคิดไงว่าต้องทำยังไงถึงจะผ่านด่านไปได้อะไรอย่างนี้นะครับสุดท้ายก็คือฝึกกล้ามเนื้อมือนั่นเองครับให้มือแข็งแรงนะ เพราะว่ามันเด็กเล่นได้เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตรงไหนอ๋อนี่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 ครับ สามขวบก็เล่นได้แล้ว เพราะว่ามันเป็นของที่ค่อนข้างชิ้นใหญ่นะไอ้พวกลูกบอลชิ้นเล็กอ่ะมันอยู่ข้างในมันไม่ได้แบบว่าเด็กสามารถหยิบออกมากินได้นะครับซึ่งจริงๆตัวเนี้ยมันสามารถเปิดดูได้ เออแล้วก็ไม่ต้องเปิดก็ได้เนาะเดี๋ยวเราแกะกล่องดูเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับผมไม่แน่ใจนะครับร้านที่ผมซื้ออ่ะมีอันนี้อันเดียวนะครับแต่ว่าตรงตัววัดความยากเนี่ยตรงนี้เขาบอกว่า intermediate stage นะครับก็คือแบบระดับกลางๆถ้าง่ายก็ easy ถ้ายากก็ hard แต่พูดง่ายถ้าเหมือนในเกมนะอันนี้เป็นระดับกลางแปดสิบด่านผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีน้อยกว่านี้ไหมเป็นสีเหลืองอาจจะสี่สิบด่านเป็นสีแดงอาจจะหนึ่งร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่รู้เลยนะครับแต่ในร้านที่ผมซื้อมาที่ผมบอกไปตอนต้นน่ะเขามีแค่อันนี้อันเดียวนะครับอ่ะก็ตามนั้นอันเดียวก็อันเดียวนะก็ก็ไม่ได้แหละก็ระดับกลางๆก็คงจะไม่ยากและไม่ง่ายเกินไปนะครับพอดีพอดีเนาะอ่ะมาดูด้านหลังครับนี่เขาก็มีวิธีบอกเล็กน้อยนะครับว่าอ่ะเราเริ่มตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวเลขอ๋อเป็นเกณฑ์ที่พื้นของแต่ละจุดครับจะมีตัวเลขบอกอยู่ก็คือเป็นแต่ละด่านนั่นเองแหละพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่ามันก็มีลายอย่างเงี้ยถึงแปดสิบอันแล้วก็วิ่งไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อยถ้าใครผ่านได้ก็จะชนะอะไรอย่างเงี้ยนะอีกด้านหนึ่งนี้ก็จะเป็นแบบว่าวิธีการเล่นเล็กน้อยครับเดี๋ยวผมค่อยอธิบายให้ฟังทีเดียวเลยแล้วกันนะครับเขาก็มีทิปมือมีแบบว่าเทคนิคเล็กน้อยบอกเอาง่ายๆเลยครับใจเย็นมือเบาๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับแล้วก็มีความกล้าหาญบางจุดที่มันดูเหมือนยากเราต้องกล้าที่จะพุ่งไปอะไรประมาณนั้นนะครับตรงนี้เดี๋ยวตอนเราเล่นเราก็ค่อยรู้เองแหละไม่มีปัญหานะครับอ่ะหมดละโอเคถ้างั้นเรามาแกะกล่องดูเลยดีกว่าครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงครับ นี่ครับ โว้ ขนาดไม่ธรรมดาเลยนะครับตอนนี้บอลนี้ก็กิ้งมันเพลินอยู่ข้างล่างเลยนะครับเห็นไหม โอ้ มาเรามาดูครับไหนจุดเริ่มต้นอยู่ไหนหนึ่ง สอง สามอ้าวที่มันจะหมุนไม่หยุดจริงๆเลยเนี่ยโอ้โหนี่นะครับมองเข้าไปข้างในนี้เห็นไหมครับเขียนว่าสตาร์ทตรงนี้นะครับมองเห็นไหมอึ๊บอ่ะนี่นะครับสตาร์ทตรงนี้คือจุดเริ่มต้นครับแล้วก็วิ่งไปตามนี้ครับหนึ่ง สอง เอออ้าว สามไปไหนโอ้ สามต้องลงล่างนี่เหรอ โอ้โห อ๋อเข้าใจแล้วครับคือมันไม่ได้วิ่งแค่ได้แต่สีฟ้าอย่างเดียวครับพอวิ่งสีฟ้าเนี่ยหนึ่งสองปุ๊บแล้วเห็นไอ้สีขาวๆได้ไหมครับเราต้องลงไปทางสีขาวนั่นครับปุ๊บเพื่อกลับด้านครับกลับด้านมานี่เป็นเลขสามอยู่ตรงนี้โอ้โห ตรงนี้มันอาจจะมัวมัวนิดนึงนะครับเออเป็นเลขสามอยู่ตรงนั้นนะครับจากนั้นก็วิ่งมาต่อครับมาสี่ตรงนี้โอ้โหห้าห้าตรงนี้ครับโอ้ยากจังแต่ผมลองไล่ไปเรื่อยๆให้หมดก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ ห้าอยู่ตรงนี้แล้วนะแล้วก็ วิ่งไปหกไฟนี้ขึ้นไปสี ขาวว่ามาเจ็ดแปดโอ้ตาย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 ผมว่าผมไล่ไม่หมดแล้วทำท่างงแล้วคือผมมองด้วยตาเห็นแต่ว่าถ้ามองจากกล้องเนี่ยจะยากพอสมควรนะแปดสิบด่านบอกเลยนะมีครึ่งชั่วโมงเฮ้ยจริงๆมันดูไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเลยนะครับอ่ะแล้วไอ้นี่ก็วิ่งจังเลยไม่หยุดสักทีมันดูยากมากเลยนะเออ โอ้ยังไงเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูก่อนเลยแล้วกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะต้องอยู่มุมไหนให้เพื่อนๆมองเห็นนะเอาจากมุมข้างหลังดีกว่าเนาะเพราะอันนี้ผมดูแล้วผมจะจับเล่นอย่างนี้น่าจะไม่ถนัดนะต้องนั่งจับเล่นให้ดีอ่ะนะเรามาดูกันนะครับว่าผมจะไปได้ถึงไหนนะครับอ่ะมาครับตอนนี้เราเริ่มที่ตรงนี้นะครับเราดูกันครับผมจะวิ่งไปตามตัวเลขนะครับตอนนี้หนึ่ง สองนะครับอ่านี่สับเปลี่ยนลงมาปุ๊บ ต้องกลับหัวปุ๊บโอ้โห อ่าสาม สี่ โอเค ห้าไปต่อโอ้โหคือเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะ นี่ด้านข้างขวานะครับที่ด้านตูดของเลขห้านะมันเป็นที่ตกได้นะครับถ้าเกิดเราพลาดตกไปปุ๊บก็มันก็หล่นไงต้องเริ่มใหม่นะครับต้องระวังด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบจะไปง่ายๆนะครับอ่าต้องไปที่หกปึ๊บตกแล้วโอ้โหเพิ่งได้แค่ห้าเองครับมีทั้งหมดตั้งแปดสิบด่านนี่นะครับโอ้โห เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยหาจุดเริ่มต้นใหม่ปึ๊บอ่ะเนี่ยตรงนี้ข้อเสียนิดนึงตรงกระจกมันมัวไปนิดนึงนะครับคือมองด้วยสายตาเปล่าอ่ะเห็นนะแต่พอผ่านกล้องแล้วมันเบลอไปนะครับอ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะสอง อะไรอ่ะตกเลยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไปเล่นไปไม่หมูแล้วครับเกมนี้เอาละตอนแรกผมนึกว่าเป็นของเล่นเด็กไม่น่าจะยากอะไรไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วเอาใหม่อ่ะหนึ่ง เรียงให้ดีฮึบสามอ่ะ สามไปแล้วสี่ ฮึบอ่ะห้าค่อยๆไปเนี่ยตรงห้าตรงนี้แหละตัวยากเลยครับ นี่หล่นอีกแล้วโอ้โหเอาตรงนี้ผมขอผ่านไปที่เบอร์ หกให้ได้ก่อนแล้วกันคือผมตายที่เลขห้าใช่ไหมครับอ่าต่อไปผมต้องผ่านเลขห้าไปที่เลขหกให้ได้ก่อนอืมหล่นอีกแล้วใจร้อนไม่ได้เลยอ่าใช่ครับที่เขาบอกเราต้องใจเย็นๆใจเย็น
Twelve seconds later.
ห้า อ่า โอเค หกเจ็ดแปดทีนี้เฮ้ยแปดโอ้โห แปดอ่าโอเคไป เก้าเก้าเป็นลงหลุมลงหลุมไปไหนเนี่ย ลงหลุมไปเข้ารางสิบ ไปดูใช่ไหมโอ้โห เฟี้ยวเฟี้ยวเข้ารางมาแล้วครับสิบใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็นนะอ่าอย่างนี้นะ สิบเอ็ดถูกต้องดูตัวเลขไปเลยนะครับจะได้ไม่ผิดนะครับเฮ้ยสิบสี่สิบห้าแล้วเอ้า สิบหกแล้วอ่ะ ทีนี้เป็นบันไดครับสิบเจ็ดเป็นขั้นบันไดลงไปครับเพื่อนอาจจะมองไม่เห็นนะครับมันดูยากแล้วหล่นจนได้ครับโอ้โหพูดมากเกินเห็นไหมครับแสดงว่าตรงเนี้ยต้องใจเย็นๆครับประมาณนี้ครับโอ้โหตาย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 ตรงนี้ผมว่าก็เหมือนเดิมครับทำเป็นภาพเร็วเป็น time-lapse ไปแล้วกันนะครับลองดูว่าผมจะไปถึงจุดที่แปดสิบได้ตรงไหนครับแต่ปัญหาคือแปดสิบเนี่ยอยู่ไหนนะครับผมขอลองไล่หาก่อนนะไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน เจ็ดเจ็ดสองเจ็ด หกอ่ะเจ็ดหกแล้วไปไหนต่อปึ๊บปึ๊บอ๋อเส้นชัยคือนี่ครับมนุษย์อวกาศตัวนี้ครับเราต้องวิ่งวิ่งวิ่งไปจนมันเนี่ยท่อส้มสุดท้ายเนี่ยครับท่อส้มสุดท้ายเนี่ยแวบมาเข้าหลังมนุษย์อวกาศปิ้งแล้วจบตรงที่ข้างๆกระเป๋าตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ครับนี่คือเส้นชัยครับโอ้โห ซึ่งมันโกงไม่เลยนะเกมนี้อยู่ดีผมจะจับลูกบอลมาใส่ตรงมนุษย์อวกาศนี้เลยเนี่ยมันทำไม่ได้นะมันยากเกินไปมันเหมือนต้องแบบต้องฟุกจริงๆเลยอ่ะมันไม่ทำไม่ได้เลยจริงๆนะครับอ่าฮะนี่ตรงนี้ดูมีแบบไม้กระดกด้วยโอ้โห เหนื่อยแน่ครับเหนื่อยแน่งานนี้อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าผมจะสามารถทำได้เมื่อไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่ในการเล่นมันนะครับลุยกันไป โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดครับครึ่งชั่วโมงผ่านไปผมยังทำไม่ได้เลยครับแต่ถามว่าไปถึงไหนครับด่านสุดท้ายแล้วครับโอ้โห มันจะเป็นตรงอ่าเดี๋ยวก่อนนะเลขไหนนี่เจ็ดสิบหกตรงแท่งขาวๆจะเป็นเจ็ดสิบหกครับแล้วก็เป็นรางสีส้มนี่ครับซึ่งรางสีส้มเนี่ยวิ่งเข้าไปที่นักบินอวกาศของเราแล้วครับซึ่งผมตกตรงนั้นครับถ้าสีส้มนี้ผมผ่านไปได้ปุ๊บผมก็จะเข้านักบินอวกาศเข้าเส้นชัยจะชนะเลยครับอุ้ยแปลว่าเกือบจะได้แล้วเชียวไม่ได้ครับโอ้ย อ่ะดูครับตรงที่ไฮไลท์ที่ผมไปถึงมีอยู่ สองสาม จุดตั้งนี้ครับนี่ครับรอบแรกที่ว่าไกลสุดครับเจ็ดสิบสองครับเอาละครับพอเจ็ดสิบสองปุ๊บผมต้องลงมาที่รางสีส้มครับแล้วก็ตกตรงนี้ครับไม่ไปไม่ถึงรางสีส้มครับเริ่มใหม่ครับก็พยายามพยายามพยายามนี่ครับตรงถึงตรงนี้ครับที่ผมบอกครับที่เป็นเนี่ยไอ้ตรงกลมๆเนี่ยครับอันนี้คือเจ็ดสิบหกนะครับขึ้นรางสีส้มนี่ไหมครับถ้าผมผ่านได้ก็เข้าเส้นชัยแล้วครับแต่ผมก็ตกที่รางสีส้มนี่อีกแล้วครับโอ้โห แสดงว่าความยากอะอยู่ที่รางสีส้มเอาจริงนะไม่ใช่สีส้มหรอกทุกที่คือความยากหมดเลยครับแต่วันนี้ผมจับทริคได้ครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆต่อแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนซื้อไปเล่นจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราควรจะต้องใช้วิธีไหนนะครับอ่ะผมจะไปสั้นๆอย่างนี้นะครับเอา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 ง่ายๆก่อนดีกว่านะแต่ละด่านนะมันจะมีมุมองศาของมันอยู่ครับสมมติจุดเริ่มต้นอยู่ที่แนวนี้ใช่ไหมครับด่านที่สามเราควรต้องเอียงบอลแนวอย่างนี้แต่ก่อนที่ถึงด่านที่สามบอลมันอาจจะอยู่แนวอย่างนี้ก่อนนึกออกไหมครับนั่นแปลว่าพอด่านที่สองปุ๊บจะเป็นด่านสามเราต้องพยายามเอียงองศาให้แบบกึ๊บมาอยู่อย่างนี้เพื่อให้บอลมันลงตรงนี้ได้ถ้าเราเอียงพลาดแบบเอียงมากเกินครับสมมติว่าอย่างนี้ครับเอียงมากเกินจึ๊บบอลก็จะร่วงฮ่าหรือว่าเอียงน้อยเกินจึ๊บบอลมันก็ไม่มาอีกมันก็หยุดอาจจะร่วงกลางทางอะไรอย่างเงี้ยนั่นแปลว่าแปดสิบด่านต้องมีแปดสิบมุมเลยครับ และมุมที่บอกนะครับไม่ใช่มุมแบบตรง สี่สิบห้า เก้าสิบ นะครับเป็นมุมของลูกบอลทรงกลมหมายความว่าสามร้อยหกสิบองศาทุกด้านเลยบางทีมันไม่ได้แบบแค่ซ้ายแค่ขวามันแบบอาจจะต้องขวานิดนึงแล้วหมุนไปข้างหน้าหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับนั่นหมายความว่าไม่มีทางเป็นสูตรสำเร็จได้เลยครับต้องอาศัยความจำของร่างกายเราอย่างเดียวเลยครับเราเล่นบ่อยๆเราจะรู้ครับเหมือนอย่างแรกๆกับบ้านที่สุดผมติดที่ด่านห้าครับเทียบในตอนต้นนะครับด่านห้ามันจะไม่มีที่กั้นด้านข้างครับแล้วมันจะตกง่ายผมตกอยู่นั่นหลายรอบเลยตกแล้วตกอีกตกแล้วตกอีก จนมาเจอมุมองศาที่ใช่ครับ จากด่านสี่จะไปด่านห้าเหมือนประมาณเนี้ยอ่ะด่านสี่พอด่านห้าปุ๊บปุ๊บต้องเป็นมุมอย่างนี้อ่ะผมก็จะรู้แล้วทีนี้ก็จะผ่านไปได้ด่านนี้ก็จะเป็นด่านต่อไปครับ ซึ่งมันก็จะมีความยากมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับเรื่องมุมองศาตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งครับ เรื่องความเร็วด้วยครับ บางด่านต้องไปแบบช้าๆครับ ค่อยๆให้มันกระดึบกระดึบกระดึบไป บางจุดต้องไปเลยครับ ถ้าพอกระดึบไม่ได้ครับตกอ่าจริง มันแบบว่าต้องควบคุมทั้งทิศทางทั้งมุมองศาของลูกบอลและความเร็วด้วยครับพูดง่ายๆนะครับ ต้องใจเย็นๆมากๆแบบขั้นสุดเลยครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมทำแล้วผมใจร้อนมากครับ ตกกันแบบสอง สาม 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 สี่ ห้าตกสอง สามตกหลายรอบมากก็จะแบบเฮ้ยเอาใหม่เรามาตั้งสติแล้วใจเย็นๆค่อย ๆทำไปครับ ซึ่งก็ไม่ได้อยู่ดีครับ โอ้ใช้เวลาทั้งหมดครึ่งชั่วโมงครับ กดทำดับไปสองรอบครับ ผมไม่สามารถทำได้ครับ มากสุดก็แบบจบที่ด่าน เจ็ดสิบหกอ่ะแล้วรางมันก็รางหนึ่งมันจะ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เพอเพออาจจะตกที่ เจ็ดสิบเก้าด้วยมั้งครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากจนผมไม่ทันครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าไปตกตรงไหนครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่สำเร็จครับ ในของเล่นชิ้นนี้ผมไม่สามารถผ่านมันได้ครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอท้าเพื่อนๆเลยครับ ถ้าเพื่อนที่ดูผมอยู่แล้วอยากซื้อมาเล่นครับ เอาชนะให้ได้ให้หน่อยครับ แล้วถ่ายรูปส่งมาบอกผมทาง Facebook Fanpage ทางไหนก็ได้ครับ ผมอยากเห็นความหอมหวานของชัยชนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับ ผมเกือบจะทำได้แต่ทำไม่ได้ครับ ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่แบบ มันจะมันไม่สูญเปล่าครับ พวกนี้ไม่มีทางสูญเปล่าแน่นอนครับ คือเราก็ได้เริ่มรู้เทคนิคในแต่ละด่านแต่ละอะไรเงี้ยก็คือต้องมากกว่านี้ครับ การจะชนะเกมไม่ได้คือต้อง perfect ครับ ต้องทำออกมาได้ดีทั้ง แปดสิบ ด่านเป๊ะๆถึงจะผ่านได้นะครับ ผมไปตายด่านสุดท้ายครับ โอ้ครับอ่ะหรือไม่แน่ใครอาจจะเคยมีเล่นแล้วแล้วเล่นผ่าน คอมเมนต์บอกคอมเมนต์คุยกันนะครับ ผมไม่ผ่านครับ ผมยอมแล้วไม่ไหวแล้ว ต้องมาได้รวบรวมสมาธิใหม่ครับ สมาธิใช้แบบความอดทนแบบความเมื่อยมือทุกอย่างมันรวมหมดตอนนี้เราต้องพักแล้วครับเวลาเราเล่นอะไรแล้วมันเกิดอาการแบบเนี้ยให้หยุดพักครับ เรายิ่งฝืนมันจะยิ่งเละไปเรื่อยๆนะครับ หยุดพักพรุ่งนี้ค่อยมาเริ่มใหม่ก็ได้ครับ แล้วอะไรอะไรมันจะดีขึ้นรับรองครับ อย่างน้อยสมองและร่างกายเราจำแล้วว่าตรงนี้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 ครับ มันจะค่อยๆได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เชื่อผมครับ สักวันหนึ่งผมก็ต้องทำได้ เดี๋ยวผมทำได้เมื่อไหร่ผมจะถ่ายรูปลง community ให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ <laughs> วันนี้ก็เอาทีนี้แล้วกันนะครับ ถือว่าผมมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับกับ Maze Ball ครับ ลูกบอลฝึกสมาธิ แปดสิบ ด่านครับ ถ้าอยากสั่งซื้อก็เหมือนเดิมนะครับที่ผมบอกลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับกดเข้าไปสั่งซื้อได้ครับ อาจจะไม่ซื้อร้านนี้ซื้อร้านอื่นก็ได้ครับ เพื่อนๆดูราคาที่เพื่อนๆชอบแล้วกันนะครับ ผมมา guideline ประมาณนี้เนาะอ่ะโอเค วันนี้ผมขอตัวไปพักสมองก่อนครับปวดสมองมากเลยครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับ วันนี้ ไอ้เจ้า Maze Ball ทำพี่หัวร้อนอีกแล้วอ้าวลืมไปสวัสดีครับ หัวร้อน หัวร้อน